สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะ dmax hilander gold series นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบ เครื่อง สองจุดห้า ค่ะ หน้าหลังเดิมๆ เพจเดิมเลยนะคะ สีสันดูดีค่ะ เครื่องเกียร์ดีพร้อมขับพร้อมใช้งานได้เลยค่ะทุกท่าน แอร์เย็นด้วยนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ เกียร์ธรรมดากระจกเป็นไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยเป็น power ภายในกว้างๆ พร้อมกับสวยสะอาดตาค่ะ ราคาคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท พร้อมใช้พร้อมขับนะคะ รถปี สองพันสิบ รถอยู่แถวบางซื่อกรุงเทพมหานครค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สามารถโทรไปคุยกันได้ค่ะ นัดหมายล่วงหน้านะคะ ไปดูตัวจริงด้วยตนเอง เพื่อประโยชน์ของตัวท่านนะคะ ได้ตรวจสอบทั้งสภาพรถและเอกสารกันด้วย แอดมินเพียงแนะนำเบื้องต้นนะคะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ